สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาตะลุยโจทย์นะคะ เรื่องลำดับเรขาคณิตกันต่อเลยนะคะ อ่านโจทย์นะคะ บอกว่าข้อ 1 จงหา a1 ก็คือพจน์แรกของลำดับเรขาคณิตที่มี 313 เป็นพจน์ที่ 4 นะคะ เขาอยากรู้ว่าพจน์แรกคืออะไรใช่ไหมคะ ตอนนี้ที่เราไม่รู้ใช่ไหมคะ คือนี่พจน์ที่ 1 เราไม่รู้ใช่ไหมนะคะ เราต้องการรู้พจน์ที่ 1 นะคะ พจน์ที่ 2 ก็ไม่รู้ พจน์ที่ 3 ไม่รู้ แต่ตอนนี้เรารู้พจน์ที่ 4 คือ 3 4 3 ใช่ไหมคะ ลำดับที่ 4 นี้เรารู้ละนะคะ เราต้องการหาลำดับที่ 1 เนี่ยนะคะ คือเลขอะไรนะคะ ช้อยมีมาให้นะคะ -1 1 3 -7 นะคะ เราก็มีวิธีการทำไปลองทำกันเลยนะคะ สูตรจำได้หรือยัง สูตรของตัวนี้ก็คือ an เท่ากับ r กำลัง n ลบ1 a 1ก่อนนะ a 1คูณ r กำลัง n ลบ1นะคะ a 1เราไม่รู้ใช่ไหม a 1เราไม่รู้เราติดไว้นะคะ เพราะเรากำลังหากันอยู่ แต่ an เขาบอก 3 4 3 เราก็เลยต้องการหาตัวนี้ เราได้เลขตัวไหนเราต้องมาลงก่อน 3 4 3 นะคะ a 1 r กำลัง n r ก็ไม่รู้เหมือนกัน r คืออัตราส่วนร่วมเราไม่รู้นะคะ เพราะเราต้องเอาพจน์ที่ 2 หารพจน์ที่ 1 เราไม่รู้ แต่เรารู้ว่ามันอยู่พจน์ที่ 4 ใช่ไหม n เนี่ยคือ n ตัวนี้คือ 4 กำลัง 1 นะคะ โอเคเราไปทำต่อเลยนะคะ 3 4 3 นะคะ a 1เท่ากับ r กำลัง4ลบ1ก็เหลือ 3 ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถดันหา r ได้ไอตัวนี้เราก็อย่าเพิ่งไปหานะคะ เราก็สามารถดันหา r ได้ นะคะ อันนี้อาจารย์ขอย้ายมาอยู่มันคูณอยู่ขอย้ายมาอยู่ด้านหลังแล้วกันนะ r กำลัง3อะไรก็ไม่รู้คูณกัน3ครั้งแล้วได้343 นักเรียนก็ลองไปหาดูนะคะ ไล่ไปเลยมันอะไรเลขอะไรที่มันคูณกัน3ครั้งใช่ไหมเลข2คงไม่ใช่3ไม่ใช่4ไม่ใช่5ใช่ไหมนะคะ นักเรียนก็ไปดูนะคะ เอาตั้งแต่เริ่มแต่สตาร์ท5 5คูณ5คูณ5เนี่ยใช่ไหมหรือว่าจะเอา6คูณ6คูณ6ได้ไหมนะคะ แล้วก็หรือว่าเราจะเอา7คูณ7คูณ7นะคะ ใช่ไหม7 7 49นะคะ แล้วเราก็เอา49เนี่ยไปคูณกับ7อีกทีหนึ่งลองตั้งดูดิ47คูณ9 47นะคะ9 7 63ใช่ไหมทด6 7 4เท่าไหร่คะ7 4เท่าไหร่ นะคะ แล้วก็บวกกับ6เข้าไปใช่ไหมนะคะ ได้34เห็นไหม ออกมาละเรียบร้อยใช่ไหม343มันเกิดจากอะไรคะ เกิดจากเอา7คูณกันกี่ครั้งอ่ะ ก็คือ7กำลัง3เหมือนกันนะคะ เมื่อเราได้มาแล้วว่า นะคะ r ก็คืออะไร r คือ7ใช่ไหม r เรารู้แล้วว่าอัตราส่วนร่วมตรงนี้นะคะ ที่มันอยู่ระหว่างกันเนี่ยนักเรียนคือมันต้องคูณด้วย7นะคะ คูณกับ7คูณกับ7ใช่ไหม นะคะบางคนก็จะหาดันย้อนกลับเราจะเอา3 4 3หาร7ก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ได้เท่าไหร่ก็หารด้วย7ก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้หารด้วย7ก็จะเป็นตัวนี้นะคะแต่ต่อไปนี้เราจะมาหา a1 กันนะคะ เราก็มาหา a1 กันนะคะเรามาหา a1 นะคะ a1 นะคะตอนนี้ นักเรียน ได้3 4 3มาแล้วใช่ไหมนะคะแต่ถ้าเราจะมาหา a1 เราจะหากันยังไงเราก็เอา นะคะ3 4 3ตั้งนะคะเท่ากับ a1 r ก็คือ7กำลัง3ใช่ไหมที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะคะก็ a1 จะเท่ากับอันนี้ก็3 4 3นะคะอันนี้เราก็เอา3 4 3ด้านนี้ตั้งไว้แล้วเอา4 3ด้านนี้มาหารต่อเลยใช่ไหมคะ a1 เรารู้ยังล่ะ a1 ก็มีค่าเท่ากับ1นักเรียนนะคะได้มาเรียบร้อย a1 เท่ากับ1คำตอบนะคะ1คูณ7ก็ได้7ใช่ไหม7คูณ7ก็ได้49แต่ถ้านักเรียนดันตั้งแต่ตัวนี้ลงมาหาร7ได้49 19หาร7ได้7 7หาร7ได้1นะคะนักเรียนก็ไม่ต้องมาเสียเวลาทำตรงนี้แล้วนะคะคำตอบข้อนี้เราก็เลยตอบช้อยไหนคะช้อย2นะคะคำตอบออกมาเรียบร้อยนะนักเรียน ค่ะไปทำข้อ2กันเลยนะคะจงหาอัตราส่วนร่วมของลำดับเรขาคณิตให้ a เท่ากับ3 a 3คือพจน์ที่3เท่ากับ49 a 6คือพจน์ที่6เท่ากับ 16,807 โอ้โหใส่ตัวเลขมาเยอะก็ไม่ต้องกลัวฝึกทำนะคะเขาหาให้หา r ใช่ไหมคราวนี้ให้เราดันหา r หา r เราก็หายังไงนะคะ a 3เท่ากับมันก็เหมือน ลำดับเลขคณิตใช่ไหมแต่นั้นมันจับลบกันแต่ข้อเนี้ยมันต้องจับหารกัน a 3เท่ากับ49เรามาเขียนก่อน แล้ว a 6มันเท่ากับเท่าไหร่คะ a 6เท่ากับ16807นะคะ นี่เราได้ตัวนี้มาจากนั้นเราก็มาเริ่มทำให้ทำเป็นยังไงนะ a 3นะเอาตัวนี้มา49เท่ากับใส่สูตรมาเลยนะคะนี่คือ an นะ r a 1ก่อน a 1เราไม่รู้ a 1 r r เราไม่รู้เพราะเรากำลังหา r กันอยู่ นะคะ n ก็คือเอาตัวนี้ค่ะนักเรียนนะคะ3ลบ1นะคะ เป็นสมการที่1นะคะเป็นสมการที่1ส่วนนะคะ16807เท่ากับ a 1 r กำลังเนี่ยค่ะ6เนี่ยค่ะพจน์ที่6 6ลบ1เป็นสมการที่2นะคะ จากนั้นเราก็นำสมการที่2หารกับสมการที่1ถ้าเป็นลำดับเลขคณิตเราลบกันใช่ไหมแต่อันนี้เราจับหารกันแล้วก็16807หาร49ตัวนี้ก็6ลบ1เหลืออะไรคะเหลือ5 3ลบ1ก็คงเหลือ2ใช่ไหมคะ3ลบ1เหลือ2นี่เหลือ5นะคะจากนั้นมันก็จะได้ค่าเท่ากับ a 1 r กำลังอะไรคะ A 1กำลังอะไรคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาสอน r เนี่ยก็คือมันหารเราให้หารกันใช่ไหม มันก็จะเป็น r กำลังอะไรคะเอาตัวเลขมากนี่หารตั้งใช่ไหมครูก็จะเอา2พอ2หาร2หารด้วย1เราก็เป็น r กำลัง5หารด้วย r กำลัง2อย่างนี้นักเรียนจำได้ไหมฐานเหมือนกันจับกำลังทำอะไรกันคะฐานเหมือนกันหารกันจับกำลังอะไรกันลบกัน5ลบ2มันก็เลยตอบเป็น r กำลัง3นะคะนักเรียนนะ ไม่ใช่อาจารย์ครับด้านหน้าทำไมหารด้านหลังจับลบกันไม่ใช่นะคะมันเกิดจากที่เราใช้สมบัติเลขยกกำลังนะฐานเหมือนกันหารกันจับกำลังลบกันนะคะเป็น r กำลัง3 168นะคะ16807หาร49ได้เท่าไหร่นะคะจิ้มเครื่องคิดเลขเลยนะคะถ้าไม่จิ้มก็ไปฝึกหารกันมานะคะ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ343นักเรียน343เท่ากับ a 1 r กำลัง3นะคะเห็นไหมครูตั้งโจทย์เหมือนข้อ1เลยใช่ไหมนะครับ343เกิดจาก7กำลัง3นะคะตอนนี้นักเรียนรู้หรือยังว่าอัตราส่วนร่วมคือเลขอะไรอะค่ะ ใช่ไหมถ้าเราจะหาก็คือไอ้343 343เท่ากับ a 1 r กำลัง3ก็คือไอ้7กำลัง3ใช่ไหมนักเรียนเหมือนข้อเมื่อกี้นี่เลยนะคะ โอเคนะคะเรารู้แล้วนะว่า อัตราส่วนร่วมของมันนะคะก็คืออะไรคือ7นะคะก็เหมือนที่คุณครูจะหาไปต่อถ้าตอนนี้เป็น4แล้วต่อไปเราก็หาตัวที่5ตัวที่6เนี่ยตัวที่6คือ16,000ใช่ไหม 16,807ค่ะนักเรียนเนี่ยคือตัวเดียวกันนะคะคือสามารถเอามาแต่งโจทย์ได้นะคะ มันเกิดจากการคูณ7เข้าไปอันนี้ก็คูณ7เข้าไปคูณ7เข้าไปจนมาถึง A6 เนี่ยค่ะ A6 นะคะเมื่อกี้อาจารย์แต่ง A อะไรนะ A3 คือ49นี่ไงเอาตัวนี้มาแต่งแค่โจทย์เดียวกันสามารถแต่ง ให้นักเรียนหาได้หลายทางนะคะ โอเคนะต่อมาไปดู A ไปดูข้อ3กันนะคะจงหาว่านะคะจงหาว่า16เป็นพจน์ที่เท่าใดของพจน์ที่เท่าใดของลำดับเรขาคณิตนะคะเดี๋ยวนี้ครูให้มาคือ A1 A2 นะคะให้พจน์ที่1กับพจน์ที่2มานะเราก็มาทำกันเลยนะคะอยากรู้ว่า16มันอยู่พจน์ที่เท่าใดเราก็หาอะไรก่อนคะอันดับแรก หาตัว r r คือเอา4หารด้วยอะไร4หารด้วย2ใช่ไหมนักเรียน4หาร2ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ2 1เป็น2 2 2เป็น4เกิดจากการคูณ2ใช่ไหม นะคะแสดงว่าถ้าพจน์ที่3 a 3 a 4 a 5 a 6เงี้ย นะคะนักเรียนก็คูณ2ไปใช่ไหม4 2เป็น8 8ไปคูณกับ2ได้16นี่ไงถ้าเราไม่ต้องไปเข้าสู่นักเรียนทำอย่างรวดเร็วนักเรียนจะรู้เลย ว่ามันอยู่พจน์ที่เท่าไหร่คะพจน์ที่4ใช่ไหมนะคะตอบได้เลยคือพจน์ที่4เนี่ย A4 นะคะ ครูอาจจะเขียนให้มันเป็นตัวห้อยหน่อยนะคะเป็นตัวห้อยลงมาห้อยลงมาเป็น A6 A5 A4 รู้เลยว่าคือ A4 พจน์ที่4แต่ ถ้าเป็นข้อสอบอัตนัยถ้าเราไม่รู้ล่ะเราจะต้องทำยังไงถึงจะรู้ว่ามันอยู่ AC นะคะนักเรียน เราก็มาทำนะคะสูตรของมัน นะคะ an ใช่ไหมสูตรมีบอกว่า an นะก็เหมือนเดิม an เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1ตอนนี้เราอยากรู้ว่าพจน์ที่16เราก็เอา16มาใส่ตรงนี้ a 1 a 1รู้ไหม a 1โจทย์ให้มาคือเลข2เราก็ใส่เลข2ไป r เรารู้แล้วว่าก็คือเลข2เหมือนกันคูณกับ2กำลัง n ลบ1กำลัง n ลบ1เรารู้ไหม n ลบ1เราไม่รู้นะคะนักเรียนนะเราไม่รู้ นะจากนั้นเราทำยังไงต่อ นะ เราก็ ย้าย2ที่อยู่ข้างหน้านี่มาหารตัวนี้ค่ะ นะคะมันก็จะเหลือแต่ตัวหลัง2กำลัง n ลบ1 2หาร16ใช่ไหม2 1เป็น2 2 8 16เราได้8เท่ากับ2กำลัง n ลบ1นะคะอยากทำให้เป็นฐานเดียวกัน8ตัวเนี้ยทำให้อยู่ในเลขยกกำลังก็คือ2กำลัง3เท่ากับ2กำลัง n ลบ1นะคะเห็นไหมตอนนี้ครูทำฐานให้มันเท่ากันแล้วสำคัญคือทำฐานให้เท่ากันจากนั้นเราก็ดึง3นะคะ3เท่ากับเนี่ยมา ครูก็ดึงตัวนี้มานะคะนักเรียนดึง3เท่ากับ n ลบ1มานะ คราวนี้ให้เหลือ n ตัวเดียวอ่ะทีนี้มันติดลบอยู่ใช่ไหมย้ายมาด้านซ้ายใช่ไหม3ก็ย้ายมาเป็นบวกเป็นเท่าไหร่เป็น4แสดงว่า n เท่ากับอะไรคะเท่ากับ4เห็นไหมเรารู้เลยว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่เป็นพจน์ที่4นะคะนี่เป็นคำตอบนะคะถ้าจะเอาแบบไหนมันรวดเร็วกว่ากันนะคะถ้าเรารู้ตัวนี้เราก็คูณไปเรื่อยๆเรารู้เลยว่าตอบ A4 นะคะหรือว่าจะหาเหมือนครูนี่ก็ได้คือทำฐานให้มันเท่ากันแล้วเรามาหาแบบนี้ นะคะโอเคนะ ต่อมาไปดูข้อ4จงหาพจน์ที่อยู่ระหว่างพจน์2พจน์ของลำดับเลขาคณิตนะคะ โดยให้เลขมาคือ2แล้วก็ x และกับ32นะคะ มันต่างจากลำดับเลขคณิตยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาทำเป็นตารางเปรียบเทียบนะคะตอนนี้เราเรียนสูตรนี้ไปก่อนนะ เราก็มาเขียน2 x แล้วก็32ใช่ไหมคะเราก็เอาตัวนี้ใช่ไหมเอาตัวหลังมาหารตัวหน้า x หาร2เท่ากับ นะคะแล้วตัวนี้มาหารตัวนี้32หาร x ทำยังไงซ้ายกับขวาให้มันเท่ากันย้ายไปคูณใช่ไหมคูณไขว้กันใช่ไหมคะ อ้าว x คูณ x ได้อะไรได้ x กำลัง2 2คูณ2ได้4 2 3เป็น6ได้64อะไรคูณกัน2ครั้งแล้วได้64นะคะนักเรียนอะไรคูณกัน2ครั้งได้64นะคะ อะไรคะ แล้วถ้าเราสุ่มช้อยอันนี้ได้ไหมอ่ะ55ถ้าสุ่มช้อย5คูณ5ได้25ไม่ถูก อ้าว6 6ได้อะไรคะ36นี่ราคา7 7 49 8 8 8 8เป็นไง64นะคะได้หรือยังล่ะอะไรคือกำลังสองคะก็คือ8คูณ8ใช่ไหม x คูณกัน2ครั้งนะคะ อันนี้ก็เลยตอบช้อย4ใช่ไหมนะคะ สุ่มตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคไปดูข้อ5นะคะก่อนที่จะจบ EP นี้ข้อ5ถามว่าจงหาพจน์ที่หายไปของลำดับเรขาคณิตนะคะให้3ให้1ต้องการรู้ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5นะคะตัวที่มันหายไปคืออะไรนะคะ1กับ3เราก็เอา1นะคะเอาสมการนี้ใช่ไหมพจน์2มาหารพจน์1เป็น1ส่วน3ใช่ไหมคะมันได้เป็นเศษ1ส่วน3นะคะเราจะเริ่มหาตัวนี้นะคะนักเรียนคราวนี้เราก็เอา1ส่วนเอา1ตัวนี้ตั้งไว้คูณกัน1ส่วน3อ่ะ1คูณ1ได้1นะคะแล้วก็ไอ้ตัวนี้มีค่าเท่ากับ1อยู่แล้วตัวที่เป็นจำนวนเต็มนะคะก็เลยเป็นเศษ1ส่วน3เราได้มาแล้วต่อไปเราก็คูณต่อเลยเศษเพราะว่าเรารู้ใช่ไหมว่า r เราเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3นะคะเอาพจน์ที่2หารพจน์ที่1ตอนนี้ครูก็คูณต่อเลย1คูณ1ได้1 3 3เป็น9แค่นี้เองนักเรียนจากนั้นคูณต่อไปอีกนะคะ ต่อไปเราคูณ เอา1ส่วน9ตั้งเนาะเอา1ส่วน9ตั้งแล้วเอาเศษ1ส่วน3มาคูณ1คูณ1ได้1คือเอาตัวนี้ตั้งนักเรียนเอาไปคูณเศษ1ส่วน3นะคะนี่ครูตั้งเรียงกันเฉยๆ1คูณ1ได้1 9 3 27นะนักเรียนได้เรียบร้อยนะคะ นี่ข้อนี้ทำอย่างนี้นะคะ สำหรับ EP นี้ขอเพียงพอเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ